วันนี้พามาเที่ยวภูทอกจังหวัดเลยนะคะ อากาศไม่หนาวมากนะคะ วันที่ 1 เดือน 1 ปี 67 นะคะ ขึ้นมาคิดว่าจะผิดหวังแล้วเชียว เพราะว่าช่วงเช้าๆ อากาศไม่ได้เย็นมากเนาะ ก็ยังไม่มีหมอกมากเท่าไหร่นะคะ พอเริ่มสายนะคะ หมอกฟูมาเรื่อยๆเลย ทั้งยังมีลมพัดนะคะ หมอกเข้ามาปะทะหน้า ยิ่งสาย 7 โมงกว่านะคะ ก็จะยิ่งหมอกยิ่งฟูขึ้นมา มารอบที่ 5 แล้วมั้งคะเนี่ย <laughs> นะคะ ตั้งแต่ยุคที่มันเป็นภูทอกใหม่ๆเนาะ ตอนนี้ก็ทางขึ้นก็ขึ้นง่ายด้วยนะคะ การบริการของเจ้าหน้าที่ดีมากๆเลยนะคะ ร้านขายของก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูวัตถุประหลาดดูให้ดีๆนะคะ มันจะเป็นรอย เป็นรอยเหมือนพญานาค ให้จินตนาการนะ เหมือนพญานาคนะ เป็นขดอยู่นะคะ หมอกเป็นขดเลยนะคะ ถ้ายังไงนะคะ ก็แวะมาเที่ยวเนาะ เที่ยวไทยไปได้ทุกที่ไม่แพงด้วยนะคะ ค่าที่พักก็ถูกด้วยนะคะ บอกว่าถนนคนเดินของเชียงคานนะคะ น่าเดินมากๆเลยนะคะ น่าเดินมากๆเลยเนาะ แล้วก็มาดูหมอกที่นี่ไม่เคยผิดหวังเลย มา 5 รอบแล้วนะคะ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ฟูฟ่อง อากาศไม่หนาวมากนะคะ เย็นพอดีพอดีนะคะ รถรับส่งก็เรียกได้ว่ารอคิวไม่นานนะคะ เพราะว่ามาวันที่ 1 ละคนเริ่มที่จะกลับแล้วนะคะ คนเริ่มที่จะกลับแล้ว ตรงนี้เป็นช่วงที่ขึ้นมาใหม่ๆเนาะ ขึ้นมาช่วงเช้าประมาณ 6 โมงนะคะ ยังไม่เยอะ ประมาณ 6 โมงครึ่งนะคะ มันก็จะหมอกก็จะเริ่มฟูขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ฟูขึ้นมาเรื่อยๆ เราสามารถชมหมอกได้ 360 องศาเลยนะคะ ชมได้ทั่วๆเลยนะคะ แหมไปที่ไหนก็ไม่ประทับใจเดินทางง่ายนะคะ ต้องที่ภูทอกจังหวัดเลยเท่านั้นนะคะ ปักหมุดเลยค่ะ